เดี๋ยวเรามาดูรถขุดนะครับ ไต่กลับขึ้นเทรลเลอร์ครับ ตอนนี้ก็ตกมัน ฟัดต่อไปก่อนครับ สวยๆครับ Cat 320D 320D ครับ GC โอ้ดูครับเล่นท่ายากครับเนี่ย เวียงมาเลยครับ สุดยอดเลย เต็มเต็มครับโชคดีครับผมขับรถขึ้นมาก่อนเมื่อกี้ นี่ครับ เจ้าเก่าครับคนขับสายโหด โอ้ กี่ต้มไหม โอ้ยครับ โอ้นี่ถ้าเป็นคนนี่ยก 4-5 คนนี้ไม่ขึ้นนะครับ นี่เป็นรถขุดครับสวยๆจัดไปครับเนี่ย โอ้นี่ให้ถ่ายผมถ่ายโดยเฉพาะเลยครับเมื่อกี้ครับจัดให้เลย โอ้ขอบคุณครับทีมงานเรืองแสงครับ นี่พี่จรดนะ เข้าไปติดตามที่ช่อง YouTube ของพี่เขาได้ครับ โอ้ครับดูหมาครับอยู่ใต้รถครับหลบหมูไปหลบก็ไปหลบอยู่ตรงนั้นเนาะ โอ้ยผมเสียดายครับเนี่ย โทรศัพท์นี่มีวืดครับเหมือนมันจับโฟกัสไม่ได้ครับมาดู ขึ้นเทรลเลอร์ครับ ไม่มีล้อยกครับเพราะว่าทำหาง มาใหม่ครับเนี่ยทำที่ค้ำมาเนี่ย ขึ้นแบบนี้ครับรถนิ่งสุดๆถ้าคลาสสิกเหมือนเดิม ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ครับล้อนี่ลอยแล้วครับไม่มีตัวค้ำด้านหลัง ดูลูก จับโฟกัสใหม่ก่อน ดูครับดู ใหญ่ยักษ์จริงๆครับ โอ้ยดูครับหัวนี่ทิ่มเข้าไปเลยครับ บุงกีนี่ทิ่มเข้าไปกับดินเลย พรุ่งนี้เช้าไม่แน่ผมอาจจะมา <laughs> ส่องใหม่ครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ วันหยุดครับไม่ได้ไปทำงานเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมมาตอนเช้าที่เขาเอามาลงนะ ประมาณสัก ก่อน2 โมงเช้าครับ2 โมงเช้าก็น่าจะมา นี่ครับนี่คือ โฉมหน้าครับ คนที่ control รถครับดูนี่ โอ้ครับนิ่มๆเลยครับดู ไม่มีกล้องส่องหลังนะครับรุ่นนี้ <laughs> ไม่เหมือนตัวใหม่ครับ นี่ครับ อ๋อ มาเหมาะจอครับเป๊ะเลย เรียบร้อย โอเคนะครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ